คลิปนี้บิวทำมาให้เพื่อนๆทุกคนนะครับที่กำลังมองหาที่พักในเชียงใหม่ แต่ไม่รู้ว่าจะเลือกที่ไหนที่ราคาจับต้องได้วิวสวยสะอาดและดูดี และทำให้คุณรู้สึกว่าเป็น VIP วันนี้บิวจะพาไปชมที่พัก 2 สไตล์ที่สามารถตอบโจทย์ในทุกความต้องการ ไปเริ่มกันที่ Glory Boutique Suite ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ ใกล้ไปซะทุกที่ที่กินที่เที่ยวที่เดินเล่นสะดวกง่ายในการเดินทางบรรยากาศดีและมีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ แถมราคาเป็นมิตร และไปต่อกันด้วย finzihomestay ที่พักสุดชิค VIP ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางขุนเขา ท่ามกลางธรรมชาติที่มีวิวที่สวยงามจนคุณไม่อยากลุกจากเตียง จึ้งมากๆ ตะลึงแน่นอน เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับว่าที่พักที่ไหนมีอะไรน่าสนใจบ้าง ใน EP นี้กับที่พัก 2 สไตล์ในเชียงใหม่ที่ตรงใจคุณ Let's go เราไปเริ่มสำรวจที่พักสุดชิคที่มีชื่อว่า Glory Boutique Suite กันเลยนะครับ ที่มาพร้อมกับบรรยากาศโมเดิร์นทันสมัย และการตกแต่งที่เต็มไปด้วยสไตล์ สะอาดดูดีราคาเป็นมิตร ไปชมกันเลยดีกว่านะครับ กับ Glory Boutique Suite ว่ามีอะไรที่ทำให้คุณประทับใจกันบ้าง กับช่วงพิเศษในตอนนี้รีวิวห้องพักกับนักรีวิวหน้าใหม่ น้องพัตเตอร์ ลูกชายผมเอง <laughs> ฝากเอ็นดูกันด้วยนะครับ ไปเลย
ตอนนี้ผมจะมารีวิวห้องนะครับ ตอนนี้ถึงโรงแรม Glory Boutique Hotel นะครับ โอเคครับ เข้าห้องกันเลยครับ นี่ครับห้องกว้างมากนะครับ โอเคเราขอรีวิวห้องน้ำก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำครับ
อ่างล้างมือครับ
อ่างล้างมือครับ แล้วตรงนี้เขามี มันก็เป็นทิชชู่เปียกครับ อันนี้ก็เป็นเขามีcotton bud มี shower cap แล้วก็อันนี้คือชุดแปรงสีฟันให้ด้วยนะครับ3อันนะครับ นี่คือสบู่นะครับสบู่ครับแล้วก็มีแก้วน้ำแล้วก็ทิชชู่ครับแล้วก็มีไดร์เป่าผมให้ด้วยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดคลุมอาบน้ำครับ ตรงนี้นะ ก็เป็นห้องส้วมครับ และตรงนี้ก็เป็นห้อง shower ครับ ออกมานะครับ และนี่ก็คือตู้เสื้อผ้านะครับนี่ครับ ดึงออกมาครับโล่งโจ้งครับ มีตู้เซฟให้หนึ่งอันนะครับ มีslipper ให้ด้วยครับ และตรงนี้ครับ มีเล มีมาม่าครับแล้วก็มีขนมให้ด้วยครับ แต่เราต้องจ่ายเองนะครับ ตรงนี้มีแก้วกับที่ชงกาแฟนะครับ กาต้มน้ำครับ แล้วก็มีซองกาแฟด้วยครับ ตรงนี้ครับเป็นตู้เย็น <coughs> ไซส์เล็กโอเคครับ ไปดูต่อไปครับ ตรงนี้ครับเป็นทีวีใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีช่องตามนี้เลยครับ มีช่องตามนี้เลยครับ และนี่ก็คือรีโมทกับรีโมทแอร์นะครับ และตรงข้างใต้นี้ก็เป็นที่ใส่ของนะครับ ที่ใส่ได้ไม่จำกัดนะครับ และตรงนี้เป็นโคมไฟนะครับ โต๊ะใหญ่ครับ เป็นเก้าอี้สองอันนะครับ และตรงนี้ก็คือพ่อผมครับ ตรงนี้เป็นเตียงเสริมครับ มีตะกายด้วยครับ
อ่างอาบน้ำ
พร้อมนะครับ3 2 1ไปดูกันนะครับที่ระเบียง มีเก้าอี้ให้ครับ แล้วก็มีราวตากผ้าให้ด้วยครับ โซฟาเขียวนะครับ แล้วผมนั่งให้ดูครับ ก็นิ่มแต่ว่ามีความแข็งนะครับ และตรงนี้นะครับก็เป็นเตียง king bed นะครับผมต้องกระโดดตรงนี้นะครับ พร้อมนะครับ3 2 1นิ่มมากครับ แต่ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ และจะบอกครับตรงนี้ครับเป็นโคมไฟแล้วก็มีที่ใส่ของแล้วก็มีที่วางของครับเตียงก็นุ่มนะครับแค่นี้ครับจบการรีวิวครับ
เช้าวันที่ 2 นี้วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวม่อนแจ่มนะครับ แล้วก็ไปต่อที่แม่แตงนะ จะสนุกสนานแค่ไหนตามกันมาให้ได้นะครับ กับ Bill Together นะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลยครับผม หลังจากที่เราได้สัมผัสกับความชิคและ modern ในเมืองเชียงใหม่กันเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้บิวจะพาทุกคนเดินทางออกจากตัวเมือง มุ่งหน้าสู่ธรรมชาติอันเงียบสงบของอำเภอแม่แตง ที่ซ่อนตัวอยู่ในความงามของทิวเขาและท้องฟ้า สวยจนคุณต้องหยุดหายใจ ในบรรยากาศที่เงียบสงบจนคุณรู้สึกผ่อนคลาย กับที่พักแห่งนี้ finzihomestay ที่จะทำให้คุณต้องมน Love in First Sight ถ้าพร้อมแล้วไปยกกระเป๋าเข้าที่พักกันดีกว่าครับ Let's go ฮัลโหลพี่วันครับ เราถึงห้องแล้วครับ ทุกคนครับแล้วเราก็ถึงที่พักในวันที่ 2 ของเรานะครับ ที่แม่แตงนะครับ ทุกคนเราอยู่ที่ finzihomestay นะ ด้านหลังของเรานะครับ นั่นคือ Finzi Boat นะครับหลังที่ 2 นะครับ เป็นบ้านพักวิวภูเขา สวยงามแค่ไหนทุกคนดูเลยครับฟึบไปก่อนนะ เดี๋ยวตามผมมาก่อนนะครับ ทุกคนนี่ทางเข้าบ้านนะ เป็นแบบนี้นะครับ เดินระวังนิดนึงนะครับ ตามมาเลยตามมาเลยอ้าวพนักงานเปิดประตูเปิดประตูได้ ดีมาก ทุกคนครับเดินเข้ามานะครับ บริเวณหัวเรือตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่นั่งซ้ายขวานะ ซ้ายขวาฝั่งนู้นนะครับ ตรงกลางมีอ่างจากุชี่หนึ่งอันนะทุกคน แล้วก็ chandelier นะครับ ทุกคนครับบ้าตอนคืนเล่นน้ำตรงนี้แบบ สวยงามแน่นอนนะครับ บรรยากาศครับทุกคน open ดูเห็นวิวภูเขาอย่างชัดเจนนะครับ360นี่ฝั่งนู้นนะครับวิวภูเขาลาดยาวมาเลยนะ แต่ก็จะมีหมอกควันเล็กๆน้อยๆนะทุกคนที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับเชียงใหม่ช่วงนี้มีปัญหาเรื่องหมอกควันนิดนึงนะครับไปครับ ด้านในเป็นห้องนอนเด็กเปิดประตู ตามผมมาเลย เข้ามาข้างในนะครับก็จะเป็นแอร์เตียง king size หนึ่งเตียงนะครับตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เสริมเตียงอีกหนึ่งเตียงเล็ก ๆ อยู่ตรงนี้นะ ไว้นอนกลิ้งกันได้สบายๆนะครับ เข้ามาเลยครับ ฝั่งซ้ายมือตรงนี้ก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งเล็กๆหนึ่งอันนะครับปลั๊กไฟอยู่ตรงหัวเตียงนะครับ ทุกคนไปดูห้องน้ำกันดีกว่าไปบริเวณข้างในก็จะเป็นชักโครกนะครับ ตรงนี้แล้วก็ข้างในก็เป็นไม่มีน้ำอุ่นนะครับ ทุกคนแล้วก็มีแชมพูยาสระผม แต่ช่วงนี้ไม่ต้องใช้น้ำอุ่นครับร้อนอยู่แล้วช่วงเมษาแต่บรรยากาศถือว่าดีมากนะครับ ถือว่าครบครันนะครับห้องทุกอย่างสมบูรณ์ แล้วก็มีอาหารการกินสั่งได้ตลอดเลยนะครับ ที่นี่มีหมูกระทะอาหารตามสั่งเครื่องดื่มต่างๆ ไม่ต้องขนเข้ามานะครับ มาสั่งที่นี่ได้เลยนะครับ มีบริการให้เราแล้วเรียบร้อยนะครับผมถึงขั้นตอนการโชว์เตียงว่านุ่มไม่นุ่มแล้วครับ 3 2 1 ไป
โหเกียงเอาผมเด้งเลยครับ
ทุกคนครับและนี่ก็คือที่พักของเราในวันนี้นะครับกับ finzihomestay นะครับตรงนี้บรรยากาศดีสวยงามมากนะครับยังไงขออนุญาตไปพักผ่อนสักเล็กน้อยเดี๋ยวมาดูบรรยากาศตอนหมูกระทะมาของที่เราสั่งไปมาอะไรต่างๆมาแล้วก็จะบินโดรนให้ดูนะทุกคนว่าวิวสวยแค่ไหนเดี๋ยวผม insert ภาพให้นะตามกันมาเลยนะครับ เราก็สั่งหมูกระทะมาทานกันที่นี่นะทุกคนบรรยากาศดูพระอาทิตย์เพิ่งตกไปสีส้มๆเลยบรรยากาศดีมากครับทุกคนอ้าวพัตเตอร์โบกมือหน่อยแล้ว <laughs> โอเคครับไงไป enjoy มื้อนี้กันก่อนนะครับ เดี๋ยวไปสนุกกันอีกนะเจอกันขอกินกันขอกินกันขอกิน ทุกคนครับมาสรุปค่าอาหารเมื่อคืนนะครับ หมูกระทะ 450 บาทนะครับเราเพิ่มหมูไปด้วยเพิ่มอีก120นะครับข้าวผัดหมู70น้ำแข็ง1กระติก70 บาทนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มขวดละ85นะจ๊ะเมื่อคืนไปเสร็จหมดไป880 บาทครับทุกคนตรงหมู่บ้านตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านผาปู่จอมนะครับทุกคนบริเวณแม่แตงตรงนี้ อยู่กับธรรมชาตินะครับทุกคนบรรยากาศดีมากทุกคนครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูสวนส้มที่ finzihomestay กันนะครับช่วงเช้าบรรยากาศดีมากไปถ่ายรูปกันครับทุกคนไป ทุกคนครับและนี่คือไร่ส้มนะครับสวนส้มของฟินซี่นะครับทุกคนสวยมากเลยมาตามมาเลย ทุกคนครับอยากบอกนะสวนส้มมันสวยมากครับทุกคนสีเขียวตัดกับสีส้มมันงามแท้ๆเลยครับทุกคนโอ้โหดู โอ้โหมาเดินตอนเช้านะถ่ายรูปได้เพียบเลยอะเดี๋ยวผม insert ภาพถ่ายให้ดูนะสวยจริงๆครับแนะนำนะครับที่นี่คือ finzihomestay นะทุกคนแวะมาพักผ่อนที่นี่กันได้เลยนะครับบรรยากาศช่วงปลายปีรับรองฮอตฮิตมากรีบจองกันแต่เนิ่นๆนะครับทุกคนถ่ายภาพตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวพาไปเที่ยวจุดอื่นกันต่อนะครับ ทุกคนครับผมอยู่ท่ามกลางผีเสื้อเป็นร้อยตัวทุกคนเป็นพันตัวเลยดูรอบรอบตัวผมทุกคนดูสวยจริงสีขาวบินระยิบระยับตลอดทางเลยทุกคนดู จอดรถเนี่ยต้องจอดรถข้างทางแล้วลงมาถ่ายเลยทุกคน โอ้งามสวยมากสวยมากเนี่ยตึงตาตึงใจมากทุกคนมันดีสุดๆเลยเนี่ยมันเยี่ยมมากเลยครับทุกคน เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับที่พักสุดพิเศษที่บิวได้เลือกมาในครั้งนี้ กับ Glory Boutique Suites ที่พักสุดชิคในตัวเมืองเชียงใหม่ และ finzihomestay ที่พักที่จะพาเราหลบหนีสู่ธรรมชาติที่งดงามอย่างแท้จริงที่อำเภอแม่แตง ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่หลงใหลในสไตล์โมเดิร์นหรือคนที่ต้องการพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ เชียงใหม่ก็มีที่พักที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ และที่สำคัญการเดินทางทุกครั้ง ไม่ใช่แค่การไปถึงที่หมาย แต่มันคือการสร้างความทรงจำและความรู้สึกที่ไม่รู้ลืม ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมเดินทางไปกับบิวในครั้งนี้ หวังว่าคลิปนี้มันจะช่วยเติมเต็มแรงบันดาลใจ ในการออกไปท่องเที่ยวค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ สุดท้ายนี้บิวต้องขอฝากคลิปด้วยนะ ฝากช่อง Bill Together ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากคอมเมนต์สนุกๆกันได้นะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกการเดินทางนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า bye bye ปูนปูน อย่างไรก็ขอกำลังใจกับเพื่อนๆด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนลิงไมบอกกริ๊ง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 นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่มาจากช่อง Bill Together จะทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆ แล้วเจอกันในคลิปถัดๆไป ขอบคุณครับ